สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ketmanee Taseela รหัสนักศึกษา B6217952 นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการอัดคลิปวิดีโอการบ้านบทที่ 3 นะคะ เราก็จะมาอธิบายในส่วนของการบ้านค่ะ นะคะ โจทย์นะคะก็คือเตาเผาใช้ในการหลอมโลหะสังกะสีด้วยอัตรา 300 กิโลกรัมต่อ 60 นาที โดยเริ่มต้นสังกะสีมีอุณหภูมิที่ 35 องศา และหลอมให้เหลวที่ 550 องศา เตามีการสูญเสียความร้อนคิดเป็น 10% ของความร้อนที่ให้กับสังกะสี คำถามก็คือจงหาอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ เราก็รู้อุณหภูมิ TM ซึ่งอุณหภูมิเนี่ย เราไปเปิดตาราง B1 นะคะ ที่อยู่ท้ายบท ของหนังสือก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 420 ที่จริงแล้วมันเป็น 419.5 ในกรณีเราปัดนะคะ เพื่อให้ตัวเลขที่สวยงาม แล้วก็บวกกับ 1 เคลวินก็คือเท่ากับ 273 องศา แล้วก็บวกกับ 130 เคลวิน ตัวนี้ 130 ก็มาจาก 550 จากโจทย์ แล้วก็มาลบกับตัวที่เราทราบค่าของค่าตาราง B1 ที่เราเปิดของตัวสังกะสี ก็เท่ากับ 420 ลบกันออกมาก็จะได้ 130 ก็จะได้เท่ากับ 823 เคลวินของตัวนี้นะคะ แล้วก็เราก็รู้อีกว่าอุณหภูมิตัวที่ 1 ที่เราจะนำมาแทนค่าในสูตร ก็จะมีค่าเท่ากับ 35 จากโจทย์ 35 องศา บวกกับ 273 องศา เท่ากับ 308 เคลวิน แล้วก็อุณหภูมิตัวที่ 2 เนี่ย เท่ากับ 420 ก็คือตัวที่เราอ่านค่าจากตาราง B1 นะคะ บวกกับ 273 องศา จะได้เท่ากับ 693 เคลวิน แล้วก็ตัวที่ 3 ที่อธิบายไป จากต้นคลิปดังกล่าวนะคะ ก็จะมีค่า TM บวก 130 ก็คือ 420 บวกกับ 273 แล้วก็บวกกับ 130 จะได้เท่ากับ 823 เคลวินนะคะ คืออุณหภูมิทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเอาไปแทนค่าในสูตร เพื่อหาคำตอบของความร้อนแฝงที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งจากสูตรเนี่ย เดลต้า H มีขีดข้างล่างก็ความหมายก็คือต่อ 1 โมลนะคะ เดลต้า H เท่ากับ integrate CP เมื่อเรามาแทนค่าแล้วตัวสังกะสีที่เป็น ของแข็งนะคะ เราจะไปอ่านค่าจากตาราง B1 ก็ จะได้เท่ากับตัวข้างล่างนี้ แล้วก็บวกกับ ความร้อนแฝงในการหลอมเหลว ตัวความร้อนแฝงในการหลอมเหลวนะคะ จากตาราง B1 เนี่ยมันจะเป็นในหน่วยของกิโล เราก็อย่าลืมนะคะคูณ 10 กำลัง 3 เข้าไปด้วย อันนี้ส่วนคนส่วนใหญ่จะชอบลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็บวกกับตัว ค่า integrate ของสังกะสีที่เป็นของเหลวนะคะเนี่ยอันนี้อันตัวแรกนะคะจะเป็นของแข็งตัวที่ 2 จะเป็นของเหลว เมื่อเราอ่านค่าจากตาราง C1 เราก็จะได้มาในของบรรทัดนี้นะคะเนี่ยบรรทัดนี้ยาวๆ ตัวแรกที่เราอ่านค่าได้นะคะ ของสังกะสีที่เป็นของแข็งจะเท่ากับค่า A ก็คือ 5.35 คูณกับ T2 ลบ T1 T2 ก็คือ 693 ลบกับ 308 นะคะ บวกกับค่า B ที่เราอ่านค่าได้ก็คือ 2.4 คูณ 10 กำลังลบ 3 ในตารางมันจะเป็น 10 กำลัง 3 นะคะ เราก็อย่าลืมทำการเปลี่ยนเลขยกกำลังให้เป็น 10 กำลัง 3 เพราะว่าเมื่อเราย้ายข้างมาแล้วเลขยกกำลังก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็ คูณด้วย อุณหภูมิตัวที่ 2 ยกกำลัง แล้วก็ลบกับอุณหภูมิตัวที่ 1 ยกกำลัง 2 เพราะว่าเมื่อเรา integrate ออกมาแล้วมันจะได้ค่าเป็นยกกำลัง 2 แล้วก็อย่าลืมหาร 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็บวกกับอุณหภูมิที่ ความร้อนในการ ความร้อนแฝงในการหลอมเหลวตัวนี้นะคะ ก็คือที่เราอ่านค่าได้จากตาราง B1 นะคะ ซึ่งอ่านค่าได้ 1,740 บวกกับค่า ตาราง C1 ของธาตุสังกะสีที่เป็นของเหลว ที่เราอ่านค่าได้จะมีแค่ค่า A นะคะ ตัวเดียวเลย ก็คือเท่ากับ 7.5 คูณกับอุณหภูมิตัวที่ 3 ก็คือ 823 ลบกับ อุณหภูมิตัวที่ 2 คือ 693 เมื่อทำการกดเครื่องคิดเลขออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 5,237.212 แคล per โมลกำลังลบ 1 ตอนกดวิดีโอขออภัยค่ะ ตอนทำการกดเครื่องคิดเลขนะคะ เราอย่าลืม ตัวนี้เราอย่าลืมหาร 2 นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบลืม ก่อนกดก็ทำการตัด ให้มันลงเป็นเลขลงตัวก่อนก็ได้ค่ะ มันถึงจะคิดง่าย แล้วก็เราก็กดยาวทีเดียวไปเลย ถ้าในส่วนของคนที่กดคล่องนะคะ แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนหน่วย จากโจทย์นะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็จะมาหารด้วยมวลอะตอมของสังกะสีที่เราต้องการหาตัวนี้นะคะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ 300,000 กรัม 300,000 กรัมมาจากโจทย์ให้ 300 กิโลกรัม แล้วก็เอา 300 คูณ 10 กำลัง 3 แล้วก็หารด้วยมวลอะตอมของสังกะสี เมื่อเราไปหาเปิดตารางธาตุนะคะ ออกมา มันก็จะได้เท่ากับ 65.38 กรัมต่อโมลกำลังลบ 1 คูณกับความร้อนแฝงที่เปลี่ยนแปลงไปที่เราหาได้จากข้างต้นก็คือ 5,237.212 แคล per โมลกำลังลบ 1 เมื่อหน่วยมาเจอกันแคล กรัมก็จะตัดกรัมนะคะ โมลก็จะตัดโมล ก็เหลือแค่ในส่วนของหน่วยแคลตัวนี้คำตอบที่ได้ออกมาในหน่วยแคลนะคะ มันจะเยอะ อยู่ที่มีค่าเยอะมากๆค่ะ อยู่ที่ 1,257.27 แคล เราก็ต้องการให้คำตอบมันกระชั้นชิด มีคำตอบที่สวยงาม เราก็จะใช้ในหน่วยของกิโลเข้ามาช่วย คำตอบก็จะอยู่ที่ 20,031.26 กิโลแคลนะคะ ต่อมาเราก็จะเปลี่ยนหน่วยของคำตอบที่เราได้มาเป็นหน่วยจูล ซึ่งก็คือเอาคำตอบที่เราได้นะคะ 2 ตัว 24,031.26 เนี่ย มาคูณกับ 1 แคลเท่ากับ 4.1868 จูลของตัวนี้ เมื่อหน่วยมาเจอกันแคลก็จะตัดแคลนะคะ เหลือแค่หน่วยกิโลแล้วก็จูลนะคะ คำตอบที่ได้ในหน่วยกิโลจูลจะมีค่าเท่ากับ 100 ขออภัยค่ะ 100,614.8 กิโลจูล แล้วก็เราก็จะทำเป็นในหน่วยของเมกะนะคะ ก็คือเมกะจูลก็คูณ 10 กำลัง 6 เท่ากับ 100.6148 เมกะจูลนะคะ ตัวนี้ก็คูณ 10 กำลัง 3 คูณ 10 กำลังลบ 6 เข้าไปก็จะได้คำตอบออกมาเป็นหน่วยเมกะจูล ต่อมาโจทย์ถามนะคะ เราก็จะสนใจที่เตา ซึ่งสูตรจะเป็น du จากในสูตรนะคะ du เนี่ยในระบบเนี่ยงานจะไม่เกิด ซึ่งงานไม่เกิดก็หมายความว่าเท่ากับ 0 เมื่อเราเอามาอยู่ในสภาวะที่คงที่เนี่ยคำตอบที่เราได้มาจากหน่วยจูลมันจะติดลบนะคะเนี่ยซึ่งค่านี้มันเป็นบวก เมื่อเราเอามาคำนวณในระบบแล้วคำตอบจะเป็นลบนะคะ ก็คือลบ 100.6148 บวกกับลบ 0.1 Q ลบ 0.1 Q ตัวนี้ก็มาจาก 10% ของ 100% นะคะ ก็เอา 10 หาร 100 เท่ากับ 0.1 นั่นเองนะคะ เมื่อเราทำการย้ายข้างออกมาเนี่ย ตัวนี้ที่เราได้มา เราเหมือนกับว่าเราจะเทียบกับว่า 10% คิดเป็น 0.1 จากทั้งหมด แล้วก็ที่เหลือจะคิดเป็นเท่าไหร่ก็คือ 0.9 ของ 100 เราก็เอามาทำการแทนในสูตรก็จะได้เป็น 0.9 Q เท่ากับ 100.6148 เมื่อเราย้ายข้างหาค่า Q แล้วค่า Q จะเท่ากับ 111.8 เมกะจูลนะคะ แล้วสุดท้ายขั้นตอนโจทย์ถามคิดเป็น 60 นาที เตามีการหลอม 800 กิโลกรัม ไม่ใช่นะคะ อันนี้น่าจะเขียนผิด ขออนุญาตแก้นะคะ เพราะว่าจากโจทย์เราเท่ากับ 300 กิโลกรัม เนาะใช่ค่ะเตาเรามีการหลอม 300 กิโลกรัม ทุกๆ 60 นาทีจะคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเท่าไหร่ ซึ่งคำตอบของค่า Q ที่เราได้เราก็มาแทนค่า 111.8 คูณ 10กำลัง 6 จูล คูณกับ 60 นาทีที่เราต้องการหาหรือที่เราต้องการสนใจนะคะ ก็คือ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที เราก็ทำการกดเครื่องคิดเลขออกมา จะได้ในคำตอบในหน่วยวัตต์ก่อนนะคะ ก็คือ 31,055.56 วัตต์ เราก็จะทำการตอบในระบบ SI ซึ่งตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเราอยากได้ตัวเลขที่สวยงามและไม่เยอะเท่าไหร่มองมามันก็แค่นิดเดียว เราก็จะได้คำตอบในหน่วยกิโลวัตต์อยู่ที่ 31.06 กิโลวัตต์นะคะ แล้วคำตอบอัตราสิ้นเปลืองพลังงานมีค่าเท่ากับ 31.06 กิโลวัตต์ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอธิบายการบ้านของบทที่ 3 นะคะ หาก อธิบายหรือพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ